Happy Pills เป็นยาลึกลับที่ช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้มีความสุข ภาพของยาเม็ดสีเหลืองที่มีลักษณะคล้ายกับอีโมจิ smile เหล่านี้แพร่กระจายอยู่ในอินเทอร์เน็ต ในชื่อของ Happy Pills ผู้คนเนี่ยต่างบอกต่อๆกันว่ามันคือยาที่ช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของคุณนั้นให้กลายเป็นคนที่มีความสุข และดูเหมือนกับว่าคุณสมบัติของมันนั้นจะลึกลับและก็ดูน่าสนใจ แต่ Happy Pills นั้นยังคงถูกโต้แย้งกันอยู่ว่ายาลึกลับแบบนี้เนี่ยมีอยู่จริงหรือไม่ ปกติแล้วเนี่ย Happy Pills นั้นเป็นชื่อของกลุ่มยาที่ใช้รักษาอาการเกี่ยวกับทางจิต โรคที่เกี่ยวกับภาวะซึมเศร้า ซึ่งการจะใช้ยาประเภทนี้ต้องผ่านการจ่ายยาโดยแพทย์เท่านั้น แต่ Happy Pills ที่เป็นอีโมจิ smile นี้มีอยู่จริง แม้ว่าข้อมูลของมันจะไม่มากแล้วก็หาซื้อไม่ง่ายเลยครับ แต่จากข้อมูลส่วนประกอบของมันนั้นมีกลุ่มของวิตามิน บี ที่ช่วยบำรุงระบบประสาท ลดความตึงเครียดแล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อน มันจึงอาจจะเป็นแค่อาหารเสริมที่ช่วยทำให้คุณนอนหลับสบายเท่านั้น ไม่ได้ลึกลับอย่างที่ใครๆคิดครับ